น้ำยาลบรอยเฉี่ยวชน นวัตกรรมเม็ดขัดนาโน 24 Scratch Remover จุดเด่นที่แตกต่างจากน้ำยาลบรอยทั่วไปก็คือ เป็นสูตรเม็ดขัดนาโนนะครับ ไม่ทำให้ชั้นแลกเกอร์นั้นถลอก หรือเนื้อสีรถเป็นรอยด่างหลังขัดนะครับ วิธีใช้งานก็ง่ายมากครับ ทำความสะอาดบริเวณที่เป็นรอย เช็ดให้แห้ง บีบน้ำยาลงบนผ้าลบรอย เช็ดและขัดลงบนพื้นผิวรถที่มีรอยเฉี่ยวชนจนหายไป เห็นไหมครับว่ารอยถลอกที่ไม่กินเนื้อสีหายไปในทันทีครับ รอยนี้คือรอยถลอกจากการเฉี่ยวชนนะครับ รอยต่อไปคือรอยขนแมว รอยเล็บ หรือเล็บสัตว์ มาดูผลลัพธ์กันเลยครับ คราบยางมะตอยที่ติดบริเวณช่วงล่างของรถครับ มาดูผลลัพธ์กันเลยนะครับ รอยเปื้อนสีมาดูผลลัพธ์กันเลยนะครับ นอกจากนี้ยังสามารถขจัดคราบเหลืองของตาไฟนะครับ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ โดยใช้สกอตเทปแยกฝั่งเพื่อให้เห็นผลลัพธ์นะฮะ เห็นไหมครับว่าตาไฟกลับมาใสอีกครั้ง ส่วนผสมนำเข้าจากประเทศเยอรมนีได้มาตรฐานระดับโลกครับ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ สามารถกดติดต่อสั่งซื้อได้ที่ช่องทางนี้ได้เลยค่ะ